รถไฮบริดเนี่ยเหมือนหมา เหมือนหมายังไงรู้ไหมหมาก็เป็นหมา แต่หมามันก็แบ่งออกมาเป็นหลายพันธุ์ถูกไหมรถไฮบริดเนี่ยก็มีหลายพันธุ์เหมือนกัน มีพันธุ์หนึ่งเป็น plug-in hybrid อีกพันธุ์หนึ่งเป็นไฮบริดแบบ Toyota Honda แบบไฮบริดปกติ อีกพันธุ์หนึ่งเป็น Range Extender อี วี อาจจะเรียกว่า อาร์ อี อี วี เป็นรถไฮบริดนะ อีกพันธุ์หนึ่งเนี่ยก็คือ Mild Hybrid ซึ่งไอ้นิสสันคันนี้เนี่ย Serena ซี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเป็น Mild Hybrid ถ้าตัวใหม่ที่เป็น ซี ยี่สิบแปด เนี่ยมันจะเป็น e-Power จะเป็นระบบไฮบริดคนละแบบกัน ในคันนี้เนี่ยเป็นระบบ Mild Hybrid ที่เขาจะเรียกว่า พี ศูนย์ ซึ่งถ้าเราว่ากันง่ายๆเนี่ยรถไฮบริดแบบ Toyota Honda เนี่ยมันจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ สอง ตัวคือ traction motor กับ generator motor ไปดูคลิปสอนอธิบายไฮบริดได้ แต่ใน Mild Hybrid เนี่ยจะไม่มี generator motor จะมีเพียงแค่ traction motor และถ้าเกิดคุณถามว่าไอ้ traction motor ของคันนี้เนี่ยอยู่ไหน อยู่ตรงนั้นครับ สายพานกับไดชาร์จ คุณเห็นไหมว่าไดไดชาร์จคันนี้มันใหญ่ เพราะว่ารถ Mild Hybrid เนี่ย โดยทั่วๆไปแล้วจะเป็น สี่สิบแปด โวลต์ เอามาจ่ายไปที่ traction motor เพื่อให้มันช่วยปั่นแรงเอาไปช่วยเครื่องยนต์ หรือช่วยขับขี่แบบไฟฟ้า หรือเลี้ยงระบบไฟฟ้าต่างๆในรถ ของนิสสันเนี่ย คุณจะสังเกตได้ว่า เอ้ยทำไมมันมีแบตเตอรี่ สอง ลูก ลูกที่ หนึ่ง ลูกที่ สอง เขาต่อแบตเตอรี่กันแบบซีรีส์เพื่อให้มันมารวมพลังกันเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วคราวนี้แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์อ่ะมันมีแรงที่จะไปช่วยหมุนสายพานที่มันต่อกับเครื่องที่สายพานก็จะไปหมุนเครื่องต่อด้วยทำให้มันสามารถวิ่งแบบ Electric Assist ได้ก็คือเอาไฟฟ้ามาช่วยผ่อนแรงเครื่องยนต์ได้ ข้อดีของมันคือเรียบง่าย ประหยัดต้นทุน ดูแลรักษาง่าย มีแค่แบตเตอรี่เพิ่มมาลูกนึง แล้วก็ไดชาร์จอาจจะแพงขึ้น Simple แต่ข้อเสียของมันคือ Efficiency ของมันเนี่ยจะไม่สูงมากเมื่อเทียบกับ Mild Hybrid ในพวกรถเยอรมัน ที่เขาจะเป็นแบบ พี สอง พี สาม ซะส่วนใหญ่ก็คือ traction motor จะฝังอยู่ในเกียร์ หรืออยู่ข้างๆเกียร์ อยู่หน้าเกียร์ อะไรก็ว่ากันไป ไอเนี่ย ถ้าเกิดคุณถามว่าไฮบริดนี้มันปั่นไฟยังไงครับ เพราะว่ามันไม่มี generator motor มันปั่นไฟโดยการที่พอคุณถอนคันเร่ง มันก็จะดึงแรงจากสายพานไปปั่นไฟ แต่ข้อเสียมันคือมันก็จะปั่นไฟได้ไม่เยอะเนาะ ถ้าเราเทียบกับ พี สาม ที่อยู่ในเกียร์เนี่ย มันดึงแรงเฉื่อยมาปั่นไฟให้รถเบรกผ่านเกียร์อะไรเงี้ย มันจะได้มากกว่า แต่เนี้ยมันมีคอขวดอยู่ที่สายพาน สายพานอาจจะเสื่อมเร็วขึ้นด้วยนะ เพราะว่ามันมีโหลดบนสายพานที่สูงขึ้น ผมมองว่าเหมาะกับคนที่อยากได้รถใช่ไหมสู้กับราคาน้ำมันไม่ไหวอยากได้รถที่แบบเออ Mild Hybrid มาดูแลรักษาง่ายๆ อันเนี้ยอินเวอร์เตอร์ฝังอยู่ในไดชาร์จละแบตเตอรี่เนี่ย <laughs> แบตเตอรี่ร้านแบตผมก็ไม่รู้นะมันลูกละกี่พันอะแต่ก็หลักพันอะสองลูกดูแลง่ายๆ ใช้ง่ายๆนะครับ